สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Mister Phoops Channel นะครับ ผมภูผาผมจบจาก University of Cambridge สาขา Engineering นะครับ ผมเป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองทำสอบ IELTS ได้ แปด นะครับ ไม่ใช่พวกกูเก่งอังกฤษแต่ด้วยวิชามาต่างๆที่ผมสะสมมาในการสอบ สิบสี่ ครั้ง ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS กับผมนะครับ add line ทักมาเลยลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ skill ละก็ร้อยสิบเท่านั้น มาวันนี้นะครับ กูจะมาพูดถึง Engineer ทั้ง แปด แบบนะ ความจริงมันมีมากกว่านี้ พวกมึงจะสามารถ specialize แบบไปเป็น expert ทางด้านใดด้านหนึ่งซึ่งมันมีชื่อหลายชื่อแล้วมันโหเหี้ยยืดยาวนะ แต่ถ้ามึงจบมาจากมัธยม มึงอยากจะเข้า engineer มึงอยากรู้ว่ามึงอยากจะเป็นวิศวะนะ เพราะมึงเก่งเลขกับฟิสิกส์เหมือนกู กูเนี่ยนะ มี option ให้เลือกเยอะมากนะ วิศวะมีหลายแบบ กูไม่รู้ตอนที่กูเรียนอยู่นะ กูไม่รู้ว่ากูจะเข้าอันไหน แล้วกูจะบอกให้ตอนที่กู apply ไปสมัครเคมบริดจ์เคมบริดจ์โชคดีมากว่า สอง ปีแรกอ่ะมันให้กูเรียนทุกอย่าง เพราะฉะนั้นกูเลยรู้ทุกอย่างว่าแต่ละอันคืออะไรนะ อย่างจริงๆนะและพอมันเรียน สอง ปีเสร็จปุ๊บใช่ไหมที่เคมบริดจ์นะ มหาลัยอื่นมันจะไม่ไม่เป็นอย่างนี้ ปีที่ สาม มันจะให้เลือกว่ามึงจะเลือกอะไรนะมึงอยากเรียนอะไรมึงค่อยเลือก เพราะฉะนั้นกูจะบอกให้ ถ้ามึงไม่รู้อะว่ามันว่ามึงอยากเรียนอะไร แล้วมึง apply ไปเลยนั่นคนส่วนใหญ่อะมันไม่ค่อยรู้เว้ยนะเด็กจบมัธยมจากเรียนฟิสิกส์กับเลขเก่ง มันจะรู้ได้ไงแต่ละอย่างคืออะไร มึงจะรู้ได้ไงว่าแต่ละอย่างมึงต้องเจออะไรบ้าง เพราะฉะนั้นมันก็เลยเลือกผิด พอมึงเลือกผิดปุ๊บมึงก็เลยแห่ต้องไปเรียนใหม่ แห่ต้องไปซิลแห่ไม่รู้ฝืนเรียนไปนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะมาสอนให้พวกมึงรู้ว่าแต่ละอย่างคืออะไร โอเค เพราะฉะนั้นเริ่มกันเลย mechanic คนที่อยากเป็นช่างกลนะ อยากเป็นวิศวะเครื่องกลนะครับ คืออะไรนะ คืออะไร คืออะไร สิ่งที่มึงต้องเข้าไปตอนแรกนะ ตอนแรกเนี่ย กูบอกให้ตอนที่กู apply เข้า Cambridge กู apply ไปเป็น Mechanic Engineer นะ แต่พออยู่ไป สอง ปีปุ๊บ กูเลยรู้ว่ากูมาเป็นคอมพิวเตอร์ โอเค อ่ะ Mechanic คืออะไร นะครับ ยกตัวอย่าง มี Object อยู่ตรงนี้นะ เตะ Object ไปฟิวอ่ะมึงก็ต้องคำนวณละ ไอ้ลูกเหี้ยเนี่ยมันจะไปตกตรงไหน อะไรอย่างนี้นะ นี่คือ mechanic นะมันจะเป็นการหมุนนะ การหมุน radius r moment of inertia อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่คือสิ่งที่มึงจะต้องทำ โอเคไหมถามว่ามึงต้องทำอะไร มึงต้องคำนวณให้เป็น มันมันยาก มันดูง่ายไหมมันดูมันดูแบบโอ้โหเชี่ย mechanic มึงก็แค่แบบไอ้เหี้ยเอาฟันเฟืองมาก่อ ไม่ใช่นะ มันยากนะเว้ย การคำนวณเลขของไอ้ mechanic เนี่ย แม่งยากมากนะเว้ย นะ มันไม่ง่าย โอเค แต่กูจะบอกให้นะ พอมึงคำนวณไปแล้วอ่ะมึงจะเข้าใจว่าตอนกูทำโปรเจกต์นะกูยังอาจจะไม่ได้เรียนถึงแบบขั้น mechanic เข้าแบบ สุดยอด ตอนกูทำโปรเจกต์นะ กูจะบอกว่า มันไม่ได้ใช้ ตอนกูทำโปรเจกต์คือตอนที่เราสร้างหุ่นยนต์จริงๆนะกูก็ลอง เลื่อยดูนะลองแบบ ลองมาติดดูนะ ตอนทำโปรเจกต์นะครับแล้วกูจะบอกให้อีกอย่างหนึ่งนะหนึ่งกับสองคือมันจะมีโปรแกรมเรียกว่า ซี เอ ดี สิ่งที่มึงต้องทำอ่ะถ้ามึงอยากเป็น mechanic คือมึงก็ต้องทำ ซี เอ ดี ชื่อว่า แคท เอ่อ Solid Work นะ Solid Work มันจะเป็นโปรแกรมที่ให้ร่าง ร่าง ดีไซน์แบบออกมาแล้วตัวอย่างเช่นมึงจะสร้างรถอย่างเงี้ยมึงก็ต้องไปร่างในแบบก่อนถูกไหมโปรแกรมเฮียเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบมึงจะใช้สร้างมึงจะรู้ว่าท่อเนี่ยต้องต่อกับขนาดเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่วะนะแล้วกูจะบอกให้ ถ้ามึงไม่ชอบโปรแกรมอันนี้ถ้ามึงไม่ชอบวาดแบบ มึงอย่าเรียน mechanic เพราะในชีวิตมึงต่อจากนี้มึงจะใช้เฮียนี่ตลอด นะครับกูบอกให้ที่กูไม่ไปเรียนต่อ mechanic กูมาเรียนคอมพิวเตอร์เพราะกูไม่ชอบไอ้เฮียนี่นะมันหลายคนอาจจะชอบการดีไซน์หลายคนอาจจะชอบ การทำแต่กูไม่ชอบ นะมันดูแบบกูไม่ชอบอ่ะอ่ะ เพราะฉะนั้นพวกมึงลองไป research เพิ่มนะลองไปใช้ก็ได้มันน่าจะมีโปรแกรมให้ใช้ฟรีอยู่แล้วนะลอง trial ดู นะ โอเคบางทีมันก็ไม่ใช่ SolidWorks แต่ว่า โปรแกรมมันก็คือเหมือน SolidWorks นะคล้ายๆกันบางที่ก็ใช้คนละแบบ อ่ะถัดมาเรา mechanic เรียบร้อย ไป Electric Electric นะครับ สิ่งที่มึงต้องทำ ตอนฟิสิกส์ตอนมึงเรียนฟิสิกส์มึงก็คำนวณถูกไหมมึงก็ชอบคำนวณโอห์มคำนวณแอมป์ นะคำนวณที่อะไรพวกนั้นอะ แน่นอนพอมึงเข้าไปเรียนมึงก็ต้องคำนวณเยอะแยะมากมายนะมึงก็ต้องคำนวณว่า power line จากสถานีนี้ไปอีกสถานีหนึ่งต้องใช้เท่าไหร่ transformer แปลงหม้อแปลงแปลงจากอันหนึ่งไปต้องใช้เท่าไหร่ แต่สิ่งที่มึงต้องทำจริงๆอ่ะคือนี้ตอนที่มึงจะต้องทำงานตอนที่มึงจะต้องทำโปรเจกต์มึงเรียนจบมาปุ๊บถ้ามึงอยากจะไปทำงานตรงสายทาง electrical engineer แอล ที Spice แอล ที Spice คืออะไร แอล ที Spice ก็คือ โปรแกรมนะครับโปรแกรมในการวาด circuit เหมือนโปรแกรมในการดีไซน์ mechanic เมื่อกี้คือในปัจจุบันเนี้ยไอ้พวกคำนวณพวกเฮียนั่นน่ะส่วนใหญ่นะเกือบทุกที่อ่ะมันมีการ ใช้ calculator ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยคำนวณอยู่แล้วไม่ใช่ calculator คอมพิวเตอร์นะมึงมึงไม่ต้องไปคำนวณนั่งโอห์มนั่งแอมอะไรอย่างนั้นนะจ๊ะเพราะฉะนั้น แอล ที Spice ตรงเนี้ยมันจะเป็นโปรแกรมไว้ให้มึงใส่ว่าไอ้เหี้ยนี่อยู่นี่นะอ่ากูหยิบอุปกรณ์ตรงนี้มาตรงนี้นะอ่ากูหยิบตรงนี้มาต่อเป็น circuit ที่มันงงๆอ่ะแล้วก็โหยาวยาวนะมึงก็ต้องอาจจะต้องคิดนิดนึงว่าแอมมิเตอร์ตรงนี้เข้ามาเงี้ยเข้ามาเป็นยังไงนะตอนนั้นอะตอนที่กูทำกูทำ โปรเจกต์อันนึงเรื่องของ การสร้างวิทยุสร้างจากแบบปกติสร้างจากแบบสายไฟเลยนะเว้ยสร้างวิทยุออกจากสายไฟให้มันแบบจับคลื่นเสียงแล้วก็ออกมาเป็นแบบลำโพงได้ นะ กูก็คือต้องมานั่งต่อ circuit พอกูทำโปรเจกต์ไปปุ๊บ กูรู้แล้วกูไม่ชอบ แต่ถ้ามึงชอบ มึงก็ไปเรียนได้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นกูแนะนำกูแนะนำก่อนที่มึงจะไปตัดสินใจว่าจะเรียนอะไรนะสมมติว่ามึงเก่งเรื่องไฟฟ้า กูแนะนำให้มึงลองไปศึกษาดูก่อนว่า electrical engineer เนี่ยเนี่ย แอล ที Spice เขาเกี่ยวทำกันยังไงนะ แล้ววันๆที่มึงต้องทำเนี่ยคืออะไรแบบโอ้โหเตรียมต่อ circuit อะไรยังไง ถ้ามึงชอบมึงก็ไปทำโอเค อ่ะ electric เสร็จแล้ว civil นี่คือโยธานะครับ โยธาเนี่ย เพื่อนหลายคนอันนี้ไม่ได้กูนะ คือหลายคนอ่ะ คือต้องไปหน้างาน หน้างานก็คือมึงต้องไปคำมึงต้องไปแบบดูแลเออก่อนก่อสร้างถูกไหมโยธาไปก่อสร้าง civil คือการก่อสร้างครับ แล้วหลายคนเนี่ยไม่ชอบ ถ้ามึงแบบกลัวแดด กลัวฝน กลัวลม กลัวหนาว มึงอย่าเลย กลัวร้อน civil เนี่ยไม่ใช่ทางมึงเข้าใจไหมโอเค พูดถึง civil คืออะไรนะครับ civil คือตอนที่กูเรียนนะ มันจะมีเขาเรียกว่า I beam เว้ย ยกตัวอย่าง I beam มึงน่าจะเคยเห็นนะในพวกงานก่อสร้างใช่ไหมพอมึงก่อสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ย มึงก็ต้องคำนวณว่า I beam เนี่ย มึงจะใช้ขนาดเท่าไหร่ น้ำหนักของ I beam คือเท่าไหร่ ถ้ามึงจะสร้างตึกขึ้นมาหนึ่งตึกเนี่ยนะหนึ่งตึก มึงจะต้องสร้างด้วยขนาดเท่าไหร่ ความสูงเท่าไหร่ มันถึงจะไม่ล้ม มันถึงจะไม่ถล่ม โอเคไหมแล้วมันจะมีโปรแกรมตรงนี้อยู่แล้วแหละนะ ที่กูไม่เคยใช้เพราะกูเรียนไม่ถึงขนาดนั้น แต่สิ่งที่กูทำคือกูคำนวณ I beam นะว่าขนาดเท่าไหร่วะนะ แตกแรงแตก force อะไรพวกนี้นะครับ แต่สุดท้ายแล้ว Civil เนี่ย เพื่อนกูที่จบจาก Civil นะต้องไปทำงานตรงสาย Civil ต้องออก site เกือบทุกรายนะจ๊ะ ถ้ามันถ้ามึงอยู่ในออฟฟิศ มึงก็จะไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีงานที่อยู่ในออฟฟิศครับ ต้องไปหน้างาน โอเค Civil เสร็จแล้วมา Chemical Engineer หลายคนไม่ชอบไม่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 ชอบ ไม่รู้ว่า Chemical Engineer คืออะไร แต่รู้ว่ามันต้องใช้เลขกับฟิสิกส์แล้วก็ต้องใช้เคมีถูกไหมเพราะว่าชื่อมันคือ Chemical Engineer อันอื่นเนี่ยมึงไม่ต้องใช้เคมีก็ได้ แต่มึงต้องใช้เคมีเพราะมึงเป็น Chemical Engineer Chemical Engineer คือทำอะไรครับ Chemical Engineer คือผลิตสารที่อะไรก็ตาม ผลิตน้ำมันอะไรอย่างนี้นะ ยกตัวอย่าง มึงจะต้องไป design plant plant ให้เขา มึงต้องไป design plant ให้เขาว่าการผลิต process ของมึงเนี่ย เป็นยังไงนะ มึงจะต้องแล้วหนึ่งมึงดีไซน์ยังไงนะ ยกตัวอย่างนะ ตอนนั้นกูเคยไปทำโปรเจกต์ง่ายๆเลย ก็คือท่อ flow เนี่ย มึงจะต้องคำคำนวณว่าการ flow ของไอ้น้ำเนี่ย ต้องเร็วต้องขนาดเท่าไหร่ ท่อต้องยาวเท่าไหร่ ต้องมี pressure เท่าไหร่ในท่อ มึงถึงจะไม่ทำให้ท่อแตก มันถึงจะเอ่อการ flow ข้างในมันถึงจะ mix กันได้แบบเต็มที่อะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่อง fluid เอ่อ dynamic นะ ส่วนใหญ่แล้วมันก็คือการ ดูแลแผนการสร้างแผน design plant อะไรอย่างนี้นะ Chemical Engineer ไม่ได้เกี่ยวกับเคมี ก็เกี่ยวกับเคมี แต่ว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเคมีขนาดนั้นนะมันอาจจะต้องรู้เรื่องเคมงเคมีอะไรนะ แต่สุดท้ายมันคือการ design plant โอเค ถัดมาหลายคนเนี่ย เห็นคำว่า Chemical Engineer คิดว่าการสร้างเอ่อสารอะไรพวกนี้ใช่ไหมไม่ใช่นะครับ Chemical Engineer เป็นการสร้าง plant ส่วน Material เนี่ยคือการสร้างพวกเสื้อนะ เราต้องใช้ Material อะไรในการเอ่อทำเสื้อ cotton นะ ยกตัวอย่างเช่น มึงเคยเห็นเรื่องถุงเท้าแบบไม่มีกลิ่นไหมถุงเท้าที่มึงใส่แล้วเจ็ดวันแล้วมันไม่มีกลิ่นอ่ะ เออโคตรทุเรศนะกูไม่เคยใส่เหมือนกัน แต่ทำได้ไงไม่รู้ทำได้ไง เนี่ยมันใช้สารพิเศษ สารพิเศษนี่มาจากไหน มาจาก material engineer เป็นคนคิด เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นไอ้ material เนี่ย กูเคยเรียนนะ มึงก็ต้องไปเรียนเรื่องพวกแบบ steel เหล็กนะ เรียนเรื่องแบบอลูมิเนียมว่าความร้อนเนี่ยสูงเท่าไหร่ แล้วถ้ามึงแบบเอามาผสมกันต้องความร้อนเท่าไหร่ พอมึงผสมกันเสร็จแล้วมึงจะกลายเป็นอะไร ถ้าพอสิ่งที่มึงทำออกมาแล้วมึงจะไปใช้อะไรได้บ้าง เป็นธาตุใหม่ ธาตุใหม่แบบนี้ผสมอะไรประมาณนั้นนะครับ มันมีประโยชน์ยังไง นี่คือ material engineer ถามว่า material engineer ทำงานยังไง ทำงานอะไรเรียนจบไป กูไม่รู้เหมือนกัน เพราะกูไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะ จะจำได้ว่าตอนที่กูเรียนเอ่อเคมบริดจ์เนี่ย ตอนที่มีวิชา material เนี่ย กูโคตรจะเกลียด แล้วเป็นคะแนนได้ เป็นวิชาที่กูได้คะแนนน้อยที่สุด โอเค เพราะมันต้องจำเยอะมาก กูบอกให้มึงเหมือนเรียน bio อะถ้าใครไม่ชอบเรียน bio ไม่ควรเรียน material นะครับ เพราะมันต้องจำอย่างเดียว เพราะว่ามันไม่ได้มีการคำนวณอะไรมากมาย ไม่ได้การเข้าใจอะไรมากมาย มึงแค่ต้องจำเฉยๆว่า เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่ผสมกับไอ้เหี้ยนี่ แล้วมันจะกลายเป็นอะไรวะ นะ ไอ้เหี้ยนี่ผสมกับไอ้เหี้ยนี่ แล้ว เออ อารมณ์ประมาณนั้น อุณหภูมิอย่างนี้เท่าไหร่นะ แล้วมึงต้องจำแบบ เอ่อ lattice อะตอม อะตอมแบบเนี้ย นี่คืออะตอมของ iron อะตอมของ iron มีรู มีประมาณนั้นนะ dislocation ประมาณนั้นนะจ๊ะ โอเค ถัดมา aerospace aerospace คือ engineer ที่เกี่ยวกับพวกเครื่องบิน เกี่ยวกับรถ เกี่ยว aerospace คือเครื่องบินไม่ใช่รถ โทษที วาดเครื่องบินไหมเออ นะ วาดเป็นรถบินเลย อ่ะ มีเกี่ยวกับเครื่องบินนะครับ ทุกอย่างเกี่ยวกับเครื่องบิน พวก เอ่อ เครื่องยนต์หลังเครื่องบิน ต้องขนาดเท่าไหร่ มึงต้องทนแรงทนลมได้เท่าไหร่ อะไรอย่างนี้ vibration นะครับ เพราะอันเนี้ย อันเนี้ยกูจะบอกให้ถ้าเกิดอยากอยู่ประเทศไทย aerospace หางานยากนิดนึงนะ ถัดมาคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์กับ เอ ไอ นะครับ มันจะมีคอมพิวเตอร์หลายแบบ มันจะมี computer science นะครับ computer science computer science นะครับ กับ computer engineer นะ คนละคอร์สกันนะนะ Computer Science กูไม่ได้เรียน Computer Science มานะ กูเรียน Computer Engineer นะ แบบเอ่อ Data กูเรียน Data ชื่อชื่อเต็มมันชื่อ Computer and Data Data Science อะไรอ่ะ กูจำไม่ได้นะ แต่ basically มึงจะต้องดูดีๆว่ามึงจะไป Computer Science หรือ Computer Eng นะจ๊ะ เพราะ Computer Science กูจะบอกให้คนที่จบมาจาก Computer Science นะ เพื่อนกูที่จบจาก Computer Science นะ มันจะสอนให้มันเขียนโค้ด ถ้ามึงชอบเขียนโค้ดนะ มึงไป Com Sci เพราะมันจะเป็นคนที่เขียนโค้ดดีมาก และเขียนโค้ดเก่งมาก แล้วกูจะบอกให้แม่ง competitive ถ้ามึงบอกว่ามึงเขียนโค้ดพอได้ มึงไม่ได้ไปชอบเขียน ถ้าเวลาว่างมึงไม่ได้เป็นนั่งดูวิธีเขียนโค้ด นั่งดู library แปลกๆ ใหม่ๆ Com Sci ไม่ใช่ทางนะจ๊ะ ถ้ามึงบอกว่าแค่เท่เรียน สู้เขาไม่ได้นะ คนเก่งเขียนโค้ดเก่งมีไม่เยอะ มีไม่เยอะ แต่ก็มีไม่น้อยนะจ๊ะ โอเคไหมถ้ามึงไม่ชอบเขียนโค้ดอ่ะ มึงอย่าไปเรียนนะ อย่าไปดูเท่อย่างเดียวบอกชอบเล่นเกม แต่ไม่ชอบเขียนโค้ด มึงอย่าไปเรียนนะจ๊ะ โอเค Computer Engineer นะ Computer Engineer จะเกจะเขียนโค้ดสู้ Com Sci ไม่ได้นะครับ คนละเลเวลเลยนะ Computer Engineer กูส่วนใหญ่นะ ที่กูสังเกตมารวมถึงกูด้วยนะ จะเขียนโค้ดแบบไม่เป็น structure เท่าไหร่ คือยังไงก็ได้ขอให้แม่งใช้งานได้นะครับ Computer Engineer เนี่ยจะเรียนถ้าที่เคมบริดจ์นะกูจะสอนเรื่องเลขซะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่มันจะเรียนเรื่องของ probability นะ เรื่องของ เอ ไอ ว่า เอ ไอ ข้างหลังบ้านเป็นยังไงนะ ถ้ามึงจะสร้าง machine learning ขึ้นมาหนึ่งตัว เอ็ม แอล เนี่ยนะ มึงจะต้องมี weight เท่านี้เท่านี้เท่านี้ แล้วมึงจะต้อง train ยังไงนะ แล้วมึงจะต้องมี stat แบบหลังบ้านของ เอ ไอ ว่ามันทำงานยังไง ว่างั้นเถอะนะ design structure ว่ามึงเอาตัวนี้ตัวนี้มาต่อต่อต่อกันเป็นบล็อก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 แล้วเอาออกมาเป็น เอ ไอ ที่ดีขึ้น หรือว่าเอ่อออกมาเป็น use case อะไรได้บ้างอารมณ์ประมาณนั้นมากกว่านะครับ ส่วนสุดท้าย biomedical engineering นะครับ ก็คือมึงจะต้องมี bio ด้วย มึงต้องมี chemistry ด้วย มึงต้องมี physics ด้วย ไอ้เหี้ยเนี่ย มึงจะต้องใช้หลายอย่าง หลายศาสตร์ หลายศิลป์ หลายสายนะครับ biomedical engineering เนี่ย คือสมมุติว่ากูพิการทางขานิดนึงนะ กูเดินยากเดินลำบากคนแก่ เอ่อ biomedical engineering ก็จะผลิตไอ้เครื่องที่อะไรก็ตามที่มาติดกับขาให้มันเดินได้ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นนี่คือ bio engineer คือทำอะไรเกี่ยวกับคนอะที่เป็นเครื่องช่วยคนนะหรือ Iron Man อะก็ก็ consider เป็น bio นะ เพราะว่า Iron Man คือเป็นเครื่องช่วยให้มันยังอยู่ต่อได้ เข้าใจปะอ่ะเพราะฉะนั้น ลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบไหนก็ลองไปเรียนดูนะครับ Biomedical Engineering เอ่อ กูไม่ได้ take course ขนาดนั้นนะใน Cambridge โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ แปด แบบเอ่อ engineer หวังว่าพวกมึงที่อยากเข้า engineer แล้วยังไม่รู้ว่าอยากเข้า engineer อะไร จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ring the bell ช่อง Mister Phoops นะครับ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะ คลิปนี้กูไม่ได้อยากได้ยอดวิว กูอยากให้พวกมึงเข้าใจพวกมึง เลือกไม่ผิดทาง เอางี้แล้วกัน โอเคไหมเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ใครอยากเรียน IELTS ผม เก้าร้อยเก้าสิบ ต่อ skill เท่านั้น ทักมานะจ๊ะ bye bye ไปละ